Good morning. Good morning, Your Excellencies, distinguished guests, press members, and welcome. Bangkok International Motor Show. 5.
5, 4, 3, 2, 1.
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของทาง Chevrolet Sales ประเทศไทย แล้วก็อยู่กับสาวๆ Reception สวัสดีครับ แน่ไงผมมีมารยาทไหมเป็นคนเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวงานจะเข้านะครับ แต่ว่าเรามาดูเทคโนโลยีนะครับของรถกระบะ ซึ่งถือว่าเป็นรายแรกและรายเดียวนะตอนนี้ที่เขามีรีโมทสตาร์ทนี่ไปดูข้างในดีกว่า แล้วก็เห็นรถที่มีคอนเซปต์ที่เรียกว่าถอดแบบจาก American style มาเลย และก็มีจอดโชว์อยู่ข้างบนเป็น Chevrolet Silverado นี่อยู่ข้างบน ตามไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างไปครับ จะเห็นอยู่ว่ามีรถปิกอัพ แล้วก็มีรถในสไตล์ของซูเปอร์คาร์จอดอยู่ด้านหน้า ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ไม่มีในประเทศไทยนะครับ เพิ่งนำเข้ามาเพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นว่า Chevrolet มีรถที่เป็นซูเปอร์คาร์ด้วย แต่ว่าคอนเซปต์ของงานครั้งนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเขามีคอนเซปต์ในการจัดบูธอย่างไร มีโปรโมชั่นแบบไหน หรือว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเพิ่งจะเปิดตัวไปได้ไม่นานกับ Colorado High Country Storm นะครับถอดแบบมาจาก Silverado เลย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารดีกว่าครับ คอนเซปต์ในการจัดบูธของ Chevrolet ในครั้งนี้ รวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆ ว่าจะเป็นอย่างไร เอางี้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารดีกว่าครับว่ามีคอนเซปต์ในการจัดบูธแบบไหน และมีโปรโมชั่นแบบไหนสำหรับ Chevrolet Sales ประเทศไทยครับ ไปกันครับ และตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ภายในบูธของทาง Chevrolet เรียบร้อยแล้วครับ เห็นรถที่จอดอยู่ด้านหลังนี้ครับกับเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเข้ากับธีมงานของมอเตอร์โชว์เลยครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะทราบว่าคอนเซปต์การจัดบูธนั้นเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมอยู่กับคุณอุณาตันครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประสบการณ์ลูกค้าบริษัท Chevrolet เซลประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเห็นรถภายในบูธแล้ว เห็นแล้วมี 2 คัน จากที่เปิดตัวไป 1 คันคือ Chevrolet Storm ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Colorado Storm แต่มีอีกหนึ่งคัน ผมเลยอยากทราบว่าการจัดเขาเรียกว่าคอนเซปต์บูธของการจัดงานเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ปีนี้เป็นปี 100 ปีของ Chevrolet ในการที่เราผลิตรถกระบะ
ครับ
นะคะ เราผลิตรถกระบะคันแรกเนี่ย 1918
ครับ โอ้โห
ปีนี้ก็ครบ 100 ปีแล้วนะคะ
100 ปีพอดีเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความเชี่ยวชาญในการผลิตรถกระบะเนี่ยเราเป็นหนึ่งแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธีมของเราปีนี้ก็คือ
ครับ ครับ
100 years of building the future
ครับ
การเราพูดถึง future เนี่ยเราพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆการใช้งานการผลิตรถกระบะหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่อยู่ในตัวรถนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเห็นผู้บริโภคมาครั้งนี้เนี่ยจะเห็นประวัติศาสตร์การผลิตรถ100
ครับ
ปีของเรา
ครับ
นะคะว่าทำอะไรกันมาบ้าง
ครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยทนรอไม่ได้แน่นอนที่จะเห็นรถ Silverado ของเรา
อ๋อใช่ เพราะว่ามีตำนานมานานมากแล้วสำหรับ Silverado แต่ว่ายังไม่เข้ามาในไทย
ใช่
และก็ยังไม่เห็นเต็มตัวสักทีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในส่วนของ Silverado ตัวนี้นะคะทุกคนเห็นในหนังอเมริกันเนาะฮอลลีวูดจะเห็นรถกระบะพันธุ์อเมริกันพันธุ์แกร่งของแท้เนี่ยตอนนี้เรานำมาให้ชมกันแล้วนะคะในประเทศไทย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ อ๋อ ครับผม
นะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Silverado ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุด Silverado 1,500 นะคะ
จอดอยู่ด้านหลังนี้เลยตัวนี้เองครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็น
ครับ
Z71 ของเรานะคะ
ครับ
ถามว่าทำไมเราต้องเอาตัวนี้มา เราอยากจะให้เห็นความเป็นอเมริกัน
อา
DNA ของเรานะคะ
ครับ
เพราะจะเห็น Silverado เนี่ยก็คือเป็นพี่ใหญ่
ครับ
พูดถึงว่ารถกระบะคันใหญ่พี่ใหญ่ดุดันแข็งแกร่ง
ครับ เป็น Big Truck เป็น Full Truck เลย
Big truck เป็น full truck ใช่ไหมคะแต่ไม่ต้องเสียใจคนไทย
ครับ ครับ
เราเอามาคันนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่ใหญ่
นี่พี่ใหญ่ นี่มาเป็น
น้องเล็ก
น้องเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเห็นสิ่งที่จะเห็นก็คือว่าวันนี้เราตั้งใจเอาสีน้ำเงินมา ตัวนี้เราเรียกว่าสีน้ำเงินชื่อ
ครับ
Adrenaline Blue นะคะ
ครับ
ตัวนี้เราก็คือเป็นสีใหม่ของเราเหมือนกันนะคะที่เราเปิดตัว Colorado High Country Storm ไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็น Blue Me Away
ครับ
นะคะ จะเห็นว่าความเป็น DNA ของอเมริกันนี่ออกมาอย่างชัดเจนมากสำหรับรถ
ครับ
2 คันนี้นะคะ ถามว่า High Country เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้ว่ามีอะไร Remote Start
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องความเรื่อง Engine ของเรานะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในส่วนของ
ใช่ครับ
Safety ต่างๆ
ใช่ครับ ระบบ safety เทคโนโลยีต่างๆ ที่เรียกว่าตอบโจทย์คนไทย อยากได้รถหนึ่งคันที่เป็นทุกอย่างนะครับสำหรับโคโลราโดนี่ตอบโจทย์ได้
ใช่ ใช่ ตอบโจทย์ได้แน่นอน แล้วคือคันนี้พิเศษยังไง
ครับ
คือเมื่อกี้บอกตอบโจทย์ ความเขาเรียกอะไรนะ มีเทคโนโลยีต่างๆแล้ว
ครับ
แต่ความสวยก็ต้องมาเนาะ
อาใช่ครับ
ดีไซน์ต้องมา ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีความดีไซน์เป็นพิเศษ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
decal ต่างๆ การรถแต่งรถต่างๆหรือว่าจะเป็นล้อแม็กของเราอะนะคะที่เราใส่ให้ผู้บริโภคมากขึ้นเนี่ยจะเห็นว่ามีความแข็งแกร่งเป็นความอเมริกันพันธุ์แท้มากขึ้น
ครับ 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 อ๋อใช่
ตรงนี้
เหมือนแยกร่างออกมาเลยคุณผู้ชม ซิลวาราโดจอดอยู่ฝั่งนี้นะครับแพบๆแยกล่างออกมาเป็น Colorado High Country Storm โอ้โห
เป็น Pro High Country Storm ค่ะ
สุดยอดมากเลยแล้วโปรโมชั่นในงาน
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยอยากจะให้มาบูธตอนนี้เลยมา Test Drive Captiva Test Drive Captiva แค่คุณ
อืม ครับ อ๋อ
Test Drive เนี่ยคุณก็ได้
ครับ
voucher ไปนวดหน้าของคลินิกละ
ครับ
แล้วถ้าสมมติจองเนี่ยได้ gift set เลยนะคะแต่ว่าคุณผู้ชายก็ไม่ต้องน้อยใจของคุณผู้ชายมาเนี่ยถ้ามาบูธ
ครับ ครับ
Chevrolet เนี่ย
ครับ
0%
ครับ
ทุกรุ่นนะคะแล้วก็พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแต่อีกอันนึงไฮไลท์อันนึงเมื่อกี้ลืมบอกเรามีรถสปอร์ตอเมริกันของแท้
ครับ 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 อ๋อครับ
จอดอยู่หน้าบูธเลยสีแดงสวยสด
จอดด้านหน้า เป็นรุ่น
Corvette Stingray 2017
อ๋อ ปีล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
อันตัวนี้รับรองค่ะไม่มีในประเทศไทย เราเอามาให้ผู้บริโภคชาวไทยดูที่งาน
ครับ
Bangkok International Motor Show เท่านั้น
โอ้โห นี่ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เรียนเชิญได้ที่บูธ Chevrolet นะครับ รวมถึงมีรถที่เป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่จอดโชว์อยู่ทาง
ใช่ค่ะ
ด้านข้างใช่ไหมครับ
ใน จะมีตรงนี้ที่เราเมื่อกี้เราพูดถึง100 ปีของ Chevrolet ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เรามีมาคันหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้เป็น Apache 1960 ถ้านับวันนี้ก็
ครับ
60 ปีละ
60 ปีครับ
ใช่ค่ะ รถคันนี้เราก็มาจอดให้ผู้บริโภคได้ชมกันนะคะว่ารถเนี่ยกระบะของเราเนี่ยรุ่นแรกๆเป็นยังไง
ครับ เป็นแบบไหนใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็มาดูซิว่าตอนนี้เนี่ยจากรุ่นแรกตรงนั้นมาเป็นรุ่นล่าสุดเป็นแบบนี้เราอยากจะให้ผู้บริโภคมาสัมผัสกัน
จนมาถึงรุ่นล่าสุด แบบนี้ ได้ครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นด้วยในการถ่ายภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่มุมตรงด้านนี้
ใช่คือถ่ายภาพตอนนี้เนี่ยสมมติว่ายุคปี 1930
ครับ
รถ Chevrolet มีอะไร เราก็จะมีเสื้อผ้า
ครับ
ใส่แอปพลิเคชัน
อ๋อเป็นยุค 90 เป็นมี่เป็นหมวกบ้าง
ใช
มีเป็น
ใช่ค่ะ
คาวบอยบ้างอะไรเงี้ยตามคอนเซ็ปต์
ใช่ค่ะสามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยเอากลับบ้านไปได้เลย จะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมาร่วม celebrate มาร่วมเฉลิมฉลอง
ครับ
100 ปีการสร้างรถกระบะของ
ครับ
Chevrolet กัน
อ๋อ นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่ทราบแล้วและอยากจะมาร่วมกิจกรรมครับ เชิญได้ที่บูธของทาง Chevrolet Sales ประเทศไทยครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณอาตันมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นอกเหนือจากกิจกรรมให้ถ่ายภาพแล้วนะครับ ยังมีรถ Chevrolet Apache ซึ่งผมเชื่อว่ายุคน่าจะ 5-60 ปี ผ่านมาเห็นจะได้สำหรับคันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตามคอนเซปต์ของเขาครับ 100 ปีของ Chevrolet และก็มีรุ่นใหม่ครับ Chevrolet Silverado ซึ่งเป็นรถอเมริกันสไตล์เป็นรถสายพันธุ์แกร่งนะครับ ที่อยู่ในอเมริกาเป็น full truck และก็ถูกถอดแบบมาคุณผู้ชม เป็น Chevrolet Colorado High Country Storm ซึ่งถูกเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ที่อยู่ภายในบูธ Chevrolet Sales ประเทศไทย ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 38 ครับ